คือมาเจอร้านนี้คือว้าวมาก เป็นจุดเด่นของย่านเจริญกรุง แกะกินได้ไหม <laughs> เก็บภาพครบมาก คือดี สวัสดีค่ะ แคทอาทิตยาค่ะ Jaymart Miss Mobile Thailand 2019 ตอนนี้นะคะ แคทอยู่ที่ เจริญกรุง เสียงสูงมากนะคะ ตอนเย็นเนี่ยแคทมีนัดกับเพื่อน แต่ว่าตอนนี้คือว่างมาก แคทก็เลยมีbuddy คู่ใจอย่าง Huawei Y7a ที่จะพาทุกท่านมาช็อปชิมแชะถ่ายรูปแบบทั่วเจริญกรุงเลย เพราะว่าเขาบอกว่าวิดีโอสวยมาก ถ่ายรูปสวยเวอร์ สีเขาแบบ สีชมพูอ่ะแบ๊วๆสดใสเหมือนหน้าตาตัวเองอะไรอย่างนี้ เมมแบบว่าจุแบบล้นเหลือ แบตก็ไม่หมดง่ายด้วย เรียกได้ว่าตัวเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเลย ตามชมกันเลย ถึงร้านแล้วค่ะ The Hidden Milk Bar อยู่ซอยเจริญกรุง 32 เขาบอกว่าร้านเนี่ยสีชมพูแบบแบลเวอร์เหมาะกับหัวเว่ย Y7a ของแคทมากๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในร้านกันดีกว่าค่ะ ตามแคทมาเลย โห สวยมากชมพูเวอร์ มาแล้วค่ะ เป็นไง สีเข้ากันมาก Strawberry Field เขาบอกว่ามันจะแบบหวานๆหอมๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเข้ากับสีหัวเว่ย Y7a ของแคทมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดื่มกันเราต้องมาถ่ายรูปกันก่อน เขามีกล้อง 4 ระดับ 48 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนูดชมพูอ่อนชมพูเข้มภาพออกมาเนี่ยสวยทุกมุมมองแน่นอนค่ะ ส่งมาหาเพื่อนก่อน คือแบบต้องไปยั่ว เพราะว่านางไม่มา อร่อยมาก คือชอบ พามาร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ร้านนี้เนี่ยจะบอกว่าห่างจากร้านเมื่อตะกี้ไกลมากแบบ เหนื่อยมาก 49 เอง ใกล้มากค่ะกับร้านโฟโต้คลับนะคะ เดี๋ยวแคทกะว่าซื้อของไปฝากเพื่อนหน่อย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามแคทว่า คือร้านนี้แบบว่าสวยมากๆ เดี๋ยวเราไปเลือกกล้องกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนแคทนางบอกว่านางชอบกล้อง ก็เลยคิดว่ากะว่าจะซื้อของขวัญไปฝากนาง
ตัวที่ฮิตก็คือจะเป็นตัวนี้เลยที่เขาใช้กันเยอะๆแบบใช่ถ่ายเป็น
เอาตัวนี้
prop ถ่ายอะไรสนุกสนุกสามารถเอาไปให้เขาได้เลยแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
เหมือนขนมเนาะแบบว่าแกะกินได้ไหม
ใช่
เฮ้ยสวย เอาอันนี้ค่ะ พี่คะ
ครับผม
โอนตังค์ได้ไหมคะ
เอาตังค์ได้เดี๋ยวเลขบัญชีนี้โอนได้เลย
โอเคค่ะ สำหรับจุดเด่นของย่านเจริญกรุงอีกมุมหนึ่งนั่นก็คือเมืองเก่าผสมผสานกับเมืองใหม่แบบลงตัวมากๆ ด้านหลังของแคท street art นั่นเองค่ะ ถ่ายภาพเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าแคทชอบจุดนี้มากและเป็นจุดเด่นของย่านเจริญกรุงเราเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแคทก็มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่แบบ hip hip Warehouse 30 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามแคทมาเลยค่ะแคทอยู่ที่หน้าร้าน Hot Unit และ Wood Wood ค่ะ ยูนิตที่ 4 อยู่ใน Warehouse 30 นั่นเอง แอบไปส่องแล้วคือชอบมาก เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดู สวยมากค่ะ สไตล์เท่ๆ คือในร้านอ่ะใครที่ชอบแนวแบบวินเทจแนวแบบสไตล์เท่ๆเนี่ยค่ะ คือห้ามพลาดเลยกับร้านนี้ เพราะว่าอย่างตัวแคทเนี่ยคือมาเจอร้านนี้คือว้าวมาก เสื้อผ้าเนี่ยแคทไปเล็งไว้แล้วหลายตัวมาก ถ้าหากว่าใครที่ชอบในเรื่องของความเท่ๆหรือว่าอยากหาแรงบันดาลใจในการใส่เสื้อผ้านะ ห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านนี้ Hot Unit และ Wood Wood เดี๋ยวแคทจะมาลองใส่ให้ดูจะเท่และจะสวยขนาดไหน เล็งไว้ตั้งแต่ตอนเข้าร้านแล้วคือชอบชุดนี้มาก ไปผ้าเลิศอะนี่มีพ็อปหน่อยก็ สแกนง่ายมากค่ะ ใช้เวลาเดินแค่ 5 นาทีเองค่ะ ตอนนี้นะคะแค่อยู่ระหว่างทางที่ตรอกกัปตันบุชค่ะ มีกำแพงสวยๆเป็นศิลปะ ซึ่งแค่อยากจะเก็บภาพความประทับใจไว้ใน Huawei Y7a ในเรื่องของฟังก์ชันค่ะแค่จะถ่ายด้วยเลนส์วายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าภาพนี้จะกว้างขนาดไหน เปิดเครื่องก่อน เรียบร้อย ตอนแรกมันไม่เต็มนะ จะทำให้มันเต็ม เฮ้ย เต็มมาก เก็บภาพครบมาก คือดี ใช้แสงก่อน โอเค 1 2เดินมาเหนื่อยๆค่ะทานน้ำส้มดีกว่า <laughs> ป้าคะ เอาน้ำส้มขวดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ร้านนี้นะคะเขามีในเรื่องของคนละครึ่งด้วยนะคะ อันนี้กดด้วยนะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่จะบอกว่าแคทไปกินไปเที่ยวไปช็อปหลายที่มากๆ คือระหว่างวันทั้งวันแล้ว แต่แบตเนี่ยยังไม่หมดเลย อยู่แบบอึดทนมาก และตอนนี้มันมีร้านข้างๆเกี๊ยวแบบว่าเอ้ยอร่อยเป็นร้านแบบย่านดัง ระหว่างรอสายเกมห้ามพลาดเลยอย่างแคทเนี่ยขออนุญาตไปโดดร่มก่อน ขอบคุณค่ะ อาหารมาแล้วค่ะแป๊บนึง ถ่ายรูปก่อน ห้ามพลาด ร้านชื่อร้านเฟิงจูค่ะ ก็สั่งมาทั้งหมด 5 อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิม 3ก๊ก เห็ด 5 อย่าง หมาล่า แกงฮันเลแห้ง เอามาเสิร์ฟแบบว่าเป็นสไตล์แบบ โบราณโบราณหน่อย เดี๋ยวแค่จะชิมแต่ละอันนะ อันนี้เป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไรอะหวังเหล่าจี คือหอมมาก มันเหมือนเป็นน้ำฟักข้าวกลิ่นหอมข้าวอันนี้เป็น น้ำจิ้มของเขาก่อนทำก็เทอย่างนี้ เอาแล้วนะ คือรสชาติดีมาก รสชาติสไตล์ดั้งเดิมคือดี ชอบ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  มันจะมีความเป็น original ของแต่ละอย่างที่เราเลือกมา ถ้าหากว่าใครนะคะ อยากมาลองชิมนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ติดกับ River City Bangkok ที่สำคัญเนี่ย อร่อยมาก ๆ คือแคทกินแล้วแคทรู้สึกฟินเวอร์ ถึงแล้วค่ะ River City Bangkok เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีการจัดเทศกาลนะคะ เกี่ยวกับศิลปะแบบสวยๆ งามๆกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ สวยมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็น Paris Street เป็นถนนในกรุงปารีส สวยงามมาก ๆ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาชมศิลปะงามๆ ในงาน The Impressionist ก็สามารถที่จะมาที่ River City Bangkok ชั้น 2 ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม ถึง 18 เมษายนค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราขึ้นไปดูนิทรรศการกันแล้วเขาก็มาจัดรวมกันเป็นของที่ระลึก The Gallery Shop มีศิลปะมากมาย จะมีเป็นหนังสือศิลปะภาพวาดการเพ้นเสื้อแบบเป็นลายต่างๆ มีเป็นแมสด้วย แล้วก็จะมีศิลปะที่หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วก็คือทุกอย่างรวมกันมาอยู่ที่นี่หมดเลย ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะซื้อของที่ระลึกไปฝากกับทางบ้านก็อย่าลืมมาที่ The Gallery Shop ที่ชั้น 1 ค่ะ ถึงร้านเฮจิแบงคอกกันแล้วค่ะ เข้าซอยเจริญกรุง 43 แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆ ถึงหน้าร้านแล้ว สไตล์แบบสวยมาก เป็นแนวจีนเก่าๆ แบบน่ารัก การดีไซน์อะไรเงี้ยเป็นสไตล์แบบโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้หัวเว่ยในการมาถ่ายรูปแล้วก็มาถ่ายวิดีโอกันดีกว่าค่ะ มีเมนูแนะนำไหมคะ
วันนี้เรามีเมนูใหม่ครับ เป็นชาฮ่องกงกับ Earl Grey เจลลี่ต้มรวมกัน
แล้วถ้าแบบของข้าวอะไรเงี้ยมีแบบเมนูแนะนำไหมคะ
มีฮะ เป็นขนมปังชา Earl Grey นะครับ toast กับแฮม
ก็คือทานคู่กันได้เลย
ใช่ฮะ
อร่อยมาก งั้นรับ 2 เมนูนี้ค่ะ แล้ววิธีการจ่ายเงินนี่คือจ่ายยังไงคะ
เงินสดหรือว่าโอนเงินก็ได้
วันนี้ค่ะ Huawei Y7a ก็จะโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันง่ายมากๆ สะดวกมากๆ เดี๋ยวแคทก็สแกนจ่าย แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็รับเครื่องดื่มหอมๆ อร่อยๆ นะคะ มาทานกันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะน่าทานมากพลาดไม่ได้สำหรับสาวๆ ที่เข้ามาที่ร้าน ไม่ถ่ายรูปไม่ได้ยังไงอ่ะ มันถ่ายปะเออ จัดมุมก่อน คือแบบ กล้องคมชัดมาก นี่คือไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แบบใดๆ รออะไรคะ ลง Facebook สิ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเจริญกรุง One Day Trip กับแคทแล้วก็ Huawei Y7a ซึ่งแคทประทับใจมาก ๆ ที่จะทำให้แคทเปลี่ยนวันธรรมดาเป็นวันพิเศษได้ ถ่ายรูปให้แคทเนี่ย แชะชิมโชว์แบบว่าสุดยอดมาก ๆ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพลงโซเชียลได้ ไปอวดเพื่อน ๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ หากใครนะคะ อยากเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟน Huawei Y7a ไปจองกันที่ได้แล้วค่ะที่เจมาร์ทเพราะว่าเจมาร์ทเนี่ยเขามีประกันนะคะ เครื่องนานถึง 30 วันจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ และถ้าหากว่าใครอยากจะติดต่อหรือว่าติดตามรายละเอียดก็สามารถที่จะไปติดต่อทาง Facebook หัวเว่ยและเจมาร์ทได้ค่ะ อุ๊ย แก๊ปส่ง message มาแล้วค่ะว่าใกล้ถึงแล้ว งั้นเดี๋ยวแคทขอตัวไปก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย